ชมดอกกระเจียวบานที่บ้านแม่สุข ไม่ต้องไปไกลชัยภูมิ ที่นี่ก็มีครับ นี่ ดอกกระเจียวบาน ต้องชมซะหน่อย สวยจริงๆนะเธอ ว้าว ชมแล้ว ต่อไปก็ต้องชิม ดอก มันเป็นดอกกระเจียวหวาน พันธุ์เพชรน้ำผึ้งครับ ชิมได้ แต่ไม่ชิมดอกนี้นะ ชิมอันนี้ นี่ ไม่ต้องล้าง ฝนตก ล้างให้แล้ว เหมือนข่า แต่หวานกว่า จิ้มน้ำพริก อร่อยเลย ตรงดอกมันจะเฝื่อนๆหน่อย แต่ถ้าไปลวกจิ้มน้ำพริก อร่อย คิดว่านะ